สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 3 จัดโครงการร้านจำหน่ายปัจจัยการผลิตพืชผลทางการเกษตร เพื่อป้องกันการจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรที่ไม่ได้มาตรฐานให้แก่เกษตรกร รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ใน ตรวจสอบข่าวเช้านี้
เรื่องของสินค้าเกษตรปลอมหรือว่าไม่ได้มาตรฐานนะคะทางกรมวิชาการก็ไม่ได้นิ่งนอนใจมีการตรวจสอบอย่างต่อเนื่องประชาสัมพันธ์ให้ความรู้นะคะจัดโครงการร้านจำหน่ายปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพนะคะตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในปีนี้ก็เป็นการลดต้น
ครับ อืม ครับ อืม ลดต้นทุน
ทุนการผลิตด้วยนะคะ
ครับผมรวมถึงการนำเอาสินค้าปัจจัยทางการเกษตรต่างๆหลากหลายชนิดเนี่ยมาบริการประชาชนในโอกาสเดียวกันนี้ด้วยนะครับน่าสนใจอย่างมากเลยวันนี้ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญ2ท่านแล้วก็ร่วมรายการของเราอีกหลายท่านเลยนะครับ 2ท่านขอเรียนแนะนำนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขต3นะครับท่านผอ.นิรันดร์สุขจันทร์และอีกหนึ่งท่านนะครับท่านเป็นผอ.กลุ่มควบคุมตามพระราชบัญญัติสำนักวิจัยและก็พัฒนาการเกษตรเขตที่3นะครับท่านผอ.บุญช่วยส่งขนามต้อนรับทั้งสองท่านสวัสดีครับแล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ร่วมรายการกับเรานะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ต่างๆเนี่ยคือความสำคัญที่มีผลต่อเกษตรกรเป็นยังไงบ้างคะท่านผู้อำนวยการคะ
คือเรามีวัตถุประสงค์ในครั้งนี้เพื่อต้องการให้เกษตรกรเนี่ยรู้จักใช้ปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพ
อืม
ปัจจัยการผลิตที่สำคัญก็คือปุ๋ย
ค่ะ
อืม
ยาฆ่าแมลง
ครับ
และก็พันธุ์พืชนะครับ อันนี้ปัจจัยหลักๆ คือปัจจัยในการผลิตพืชมันมีหลายตัวแต่3ตัวนี้จะเป็น3ตัวหลักที่ทางกรมวิชาการต้องควบคุมให้ได้คุณภาพ
ค่ะ
ครับ
เพื่อให้เกษตรกรใช้ของได้ดีแล้วก็ได้กำไรเต็มที่ครับ
อืมครับเท่าที่ผ่านมาเนี่ยความรู้ความเข้าใจของพี่น้องเกษตรกรครับท่านผอ.บุญช่วยถึงเรื่องของการใช้ของพวกนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ที่จริงแล้วปัจจัยพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่เกษตรกรเราคุ้นเคยนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
แต่ว่าการใช้วันนี้ก็ยังผิดผิดถูกถูก
อืม
นะครับส่วนใหญ่ก็
อืม
ใช้การบอกต่อกันมานะครับก็ สินค้าพวกนี้จริงๆแล้วมีกฎหมายดูแลนะครับ
มีกฎหมายกำกับเลยนะครับอืม
ครับเพราะว่า ไม่คุ้มครองผลประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกรนะครับก็ ส่วนหนึ่ง ในที่ผ่านมาก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับแต่ว่า
อืม
เนื่องจากการทำงานของทางสารวัตรเกษตรนะครับก็
ครับ
ค่ะ
สามารถแก้ไขปัญหาได้ ดีขึ้นเยอะนะครับก็วันนี้เราก็พยายามประชาสัมพันธ์ในทุกรูปแบบ
อืม
เพื่อให้เข้าถึงพี่น้องเกษตรกรให้รู้จักวิธีการเลือกใช้ ถ้ามีปัญหาแล้วจะปรึกษาใครอะไรยังไงนะครับแล้วก็
อืม
ในส่วนของกรมวิชาการเกษตรเองเราก็มี หน่วยงานที่ให้บริการให้ความรู้ควบคุมกำกับดูแลอยู่ในทุกจังหวัดนะครับผม
อ๋อค่ะค่ะ
อืมครับ
เห็นเมื่อกี้ ทางคุณบุญช่วยพูดถึงสารวัตรเกษตร
ครับผม
อืม
นะคะช่วยอธิบายนิดนึงว่ามีหน้าที่และก็มีบทบาทยังไงเหมือนสารวัตรนักเรียนไหม
อ๋อครับผมก็สารวัตรเกษตรเนี่ยโดยทั่วไปอาจจะ
นะคะ
คนทั่วไปอาจจะไม่ค่อยได้รู้จักนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็สารวัตรเกษตรเป็นคำเรียกของพนักงานเจ้าหน้าที่
ครับ
ที่มีหน้าที่ควบคุมกำกับดูแลตามกฎหมาย
ตามกฎหมายเลย
นะครับกฎหมายปุ๋ยวัตถุอันตรายและพันธุ์พืชนะครับ
อืม
อ๋อ
สารวัตรมีหน้าที่ในการที่จะ เข้าไปดูแลกำกับร้านค้านะครับร้าน
เหมือนคล้ายๆว่าไปสุ่มตรวจอย่างนี้ไหมครับ
ครับ
อ๋อครับ
คือร้านค้าที่ประกอบธุรกิจในการขายปุ๋ยขายยาพันธุ์พืชเนี่ยจะต้องได้รับอนุญาต
อืม ครับ
นะครับ
อ๋อ
จากกรมวิชาการเกษตรนะครับ
อืม
อ๋อค่ะ
ครับ
ก็มีสารวัตรนี่เป็นไม้เป็นมือดูแลนะครับเข้าไปตรวจสอบดูในร้านว่าสินค้าที่จำหน่าย
อ๋อ
เป็นสินค้าที่ถูกกฎหมายไหม
อืม
การเปิดร้านเนี่ยได้รับใบอนุญาตไหม
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าเจออะไรที่ผิดปกติหรือไม่ถูกกฎหมายเนี่ยสารวัตรก็มีหน้าที่ ตรวจสอบยึดหรืออายัดแล้วดำเนินคดี
อืม คือมีอำนาจตามกฎหมายเลย
ครับผม
เหมือนชุดที่ใส่อยู่นี่
อืม
ครับ
เป็นชุดของสารวัตรเกษตรเหรอคะท่านผู้
ใช่ครับเป็น
เป็นชุดของสารวัตร
อำนวยการ
ชุดของสารวัตร
เกษตร
ใช่ครับ
เกษตรนะครับ
อ๋อ
เห็นชุดแบบนี้นี่ต้องดูเลยว่ามาตรฐานได้หรือเปล่านะ
ครับผมก็จะมีบัตรประจำตัวนะครับแสดงต้องแสดงบัตรนะครับคือกฎหมาย
เออ ต้องแสดงบัตรต้องต่างๆเข้าไป
อืม
อ่า
บังคับไว้ว่า พนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องมีหน้าที่อะไรแล้วก็
อืม
มีการแสดงตัวอะไรต่างๆนะ
อืม
อ๋อค่ะ
ครับ
ครับผมตอนนี้จำนวนเยอะมากน้อยแค่ไหนครับในพื้นที่บ้านเรา
ก็ ใน 11 จังหวัดภาคอีสานตอนบนที่อยู่ในเขตสำนักวิจัยพัฒนาการเกษตรเขตที่3เนี่ย
อืม
ก็มีอยู่ประมาณ 8-9 จังหวัดนะครับคือไม่ได้อยู่ครบทุกจังหวัดแต่เราดูแลทั้งหมดนะครับก็
โอ้ ก็ครอบคลุม
ครับผมก็ประมาณ
ทั้งเขตเลย
30-40 ท่านนะครับ
อืมค่ะ
อืมครับผม
ก็
ค่ะ
ฝากว่าถ้าพี่น้องเกษตรกรหรือใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปัจจัยการผลิตก็สามารถติดต่อสารวัตรเกษตรประจำจังหวัดได้
อืม
อ๋อ
เห็นแต่ง
นะครับผม
ค่ะค่ะ
ชุดหล่อๆสวยๆแบบนี้ติดต่อได้เลย
ครับ ครับผม
<laughs> ค่ะ
อ่า
ติดต่อ
มา
ครับ
ได้
มาทางด้านท่านผู้อำนวยการนิรันดร์นะคะในเรื่องของสถานการณ์ปัจจุบันการใช้ปุ๋ยของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะเจอแบบปุ๋ยมีคุณภาพหรือว่ามีปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ครับ อ๋อ
คือสภาพปัจจุบันเนี่ยยังมีสินค้าเลียนแบบโดยเฉพาะพวกปุ๋ยปลอมยาปลอมยังมีอยู่
อา
ครับ
พอสมควรแต่เราก็ไม่ได้นิ่งดูดายตรงนี้
อืม
เราใช้สารวัตรทุกจังหวัดออกไปดูแลออกไปป้องปรามอะไรตลอดนะครับ แล้วก็จะมีการโฆษณาชวนเชื่อตามสื่อวิทยุชุมชนนะครับ
อืม
แล้วก็ตามตลาดนัดบ้างอะไรบ้างตามเนี้ย
อ๋อเป็นรถเล่ต่างๆนี้บ้างนะครับ
รถเล่ใช่คือรถเล่เนี่ยจะมาเช้าๆกับช่วงเย็นที่เกษตรกรกลับจากนากลับจากไร่แล้วก็จะมานัดเจอกันตามตลาดนัดตาม
อืม เออ อืม ครับ
ชุมชนตามหมู่บ้านบางทีอาจจะติดต่อผู้นำชุมชนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืม
อันตรายนะครับปุ๋ยเล่เนี่ยเราเคยทำเรื่องนี้มาสัก ต้นปีครับ
อืม
แล้วก็โฆษณาแล้วก็ ให้ ช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้กลุ่มเราด้วยเพราะเราท
อืม ราคาหรือว่าคุณภาพครับที่เป็นปัญหากันอยู่
ำคุณภาพนี่จะไม่ได้เลยครับเหมือนกับปุ๋ยมี3ตัวเนี่ย
โอ้
N P แล้วก็
ครับ
K เนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่การทำปุ๋ยปลอมเนี่ยจะหลอกใส่เฉพาะตัว N ให้สูงหน่อย
อ๋อ ครับ
การใส่ N ให้สูงเนี่ยพอ พืชได้รับช่วงแรกเนี่ย การเจริญเติบโตทางด้านใบจะเขียวดูเหมือนกับสดชื่น
อืม ดูมันจะดีนะอืม
แต่ว่าตัว P กับ K แทบไม่มีเลยการเจริญเติบโตก็ไม่ดีแต่ก็ไม่ดี
อืม
ผลผลิตก็ต่ำเพราะ P กับ K ซึ่งช่วยการเจริญเติบโตแล้วก็ให้ดอกผลเนี่ยตรงนี้ต่ำ
อืม
ผลผลิตก็ยิ่งต่
ครับ
อืม
ำคือสามารถหลอกเกษตรกรช่วงแรกโอ้ยพอหว่านข้าวนาฉันเขียวจังเลย
อืม โอ้โห
คือลดต้นทุนในการซื้อไปได้เยอะจริงแต่ว่า
อืม
ผลผลิตไม่ได้ครับ
ค่ะค่ะแล้วทีนี้พี่น้องเกษตรกรเองจะทราบได้ไงว่าสิ่งที่เราซื้อมาเนี่ยมันของปลอมของเลียนแบบ
อืม อ่า ดูยังไงเอ่ย
คือเราแนะนำอย่างนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่า ปุ๋ยที่ขายเล่เนี่ยอย่าพยายามติดต่อซื้อเด็ดขาด
อืม
เพราะมันเป็นเรื่องของกฎหมายการขายปุ๋ยเล่คือผิดกฎหมายครับ
ผิดกฎหมายเลย
ผิดกฎหมายเลย
ครับ
ปลอมหรือไม่ปลอมเราไม่รู้แต่ว่าคุณขายปุ๋ยเล่นี่คือผิดกฎหมาย
คือมีที่ตั้งไม่แน่นอนนี่เขา
ถูกต้องแล้วครับถูกต้องแล้วครับก็คือขอแนะนำเกษตรกรทุกคนว่า
ขายเร่หมดเลยอ๋อ
ถ้าปุ๋ยที่ไปเล่ขายเนี่ยพยายามอย่าได้ซื้อเด็ดขาดเพราะคุณไม่มีสิทธิ์รู้ว่าปลอมหรือไม่ปลอม
อืม ครับ อืม
แต่ให้สังวรไว้เลยว่าน่าจะปลอม
โอกาสเสี่ยงสูงมาก
ครับ
คือถ้าเราเทียบสมมุติว่าปุ๋ย1กระสอบเนี่ยราคาตามร้านทั่วไปมันเท่าไรแล้วก็ปุ๋ยเล่เนี่ยเขามาขายเท่าไรทำไมทำให้พี่น้องเกษตรกรเขาไปซื้อ
อืม อืม
คือการขายปุ๋ยเล่ทำไมที่เกษตรกรถึงสนใจเขามีการโฆษณาชวนเชื่อมีการแถมนู่นแถมนี่
อ่า ของแถมเยอะเออ
ของแถมเยอะมาก
อ๋อ
เหมือนขายยาอย่างนี้นะ
ถูกต้อง
นะเออ
เหมือนกับว่าคนที่ไปขายของพวกนี้เขาเป็นนักพูดที่ดีมากสามารถ
ครับ โอ้โห
กล่อมให้เกษตรกรเชื่อเขาได้หลายๆอย่าง
ครับ
แล้วก็มีแถมนู่นนี่แล้วก็ราคาก็จูงใจอีก
อืม
อืม
สมมติว่าท้องตลาดขาย800เขาขายเหลือ400อย่างนี้ครับ
ครึ่งต่อครึ่งเลย
ครึ่งต่อครึ่ง400
อ๋อ
ถึง 500
แต่ที่จริง
ครับ
ค่ะ
ทานอาหารไม่ได้
ถ้าอาหารไม่ได้เลยไม่
โอ้โห
อาๆ
ได้เลยสักตัวหนึ่งครับ
อืมแสดงว่าถ้าเป็นเร่ถ้าเป็นปุ๋ยเร่นี่เราต้องระวังมากๆเลย
แล้วก็ ครับ เป็นการเพิ่มต้นทุนการผลิตที่สูงมากนะครับซื้อปุ๋ยปลอมเหมือนกับเอาดินไปใส่นาเอาดินไปใส่พืชไร่อะไรประมาณนี้ครับ
อืมมันซื้อดินเปล่าๆนี่นะ
อ๋อ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วปีนี้ปี2559เนี่ยรัฐบาลมีนโยบายเป็นปีแห่งการลดต้นทุนการผลิตใช่ไหมคะเรามีการขยายผลนโยบายตรงนี้ยังไงบ้าง
อืม
คือการลดต้นทุนการผลิตใน นามของกรมวิชาการที่เราดูแลเกษตรกรเนี่ย เราก็ต้องดูแลพวกปุ๋ยพวกยาพวกพันธุ์พืชเนี่ยให้มันได้คุณภาพ
อืม
เพื่อต้องการที่จะไปลด การปัจจัยการผลิตตรงนี้ ให้ราคามันน้อยลงเพื่อได้ผลผลิตที่สูงขึ้นนะ
ค่ะ
อืม
การใช้ปุ๋ยที่มีคุณภาพเนี่ย เป็นการเพิ่มผลผลิตที่มากขึ้นนะครับเกือบเท่าตัว
อืม
ปุ๋ยดี
กับปุ๋ยปลอมปุ๋ยดี
ผลผลิตก็จะดีขึ้นตาม
ปุ๋ยดีพันธุ์ดียาดีผลผลิตก็จะสูงอัพขึ้นตาม
อืม อืม ครับ
ก็เป็นเรื่องของราคาที่สูงขึ้นตามตัว
อืม
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นนโยบายที่ลดต้นทุนของกรมวิชาการเกษตรในเร
อืมื่
องปัจจัยการผลิตตัวนี้ครับ
ครับ อืมครับผมการวางแผนระยะยาวรวมถึงช่วงหน้าแล้งเนี่ยที่
อืม
ครับ
ปัจจัยการผลิตเนี่ยโอ้โหหลายๆคนนี่ก็หนักเลยนะเพราะว่าน้ำก็ไม่มีแล้วเนี่ย
ครับ
ทางสำนักงานเนี่ยมีการเตรียมการเรื่องนี้ยังไงบ้างไหมครับ
ครับในช่วง ที่จะเข้าฤดูการผลิตนะครับก็คือในช่วง
อืม ครับ
ทางนโยบายของทางผู้ใหญ่นะครับก็ทางอธิบดีกรมวิชาการเกษตรเองท่านก็ประกาศให้
อืม
ช่วงเดือนมกราคมถึงมีนานี่เป็นช่วง3เดือนวิกฤต
เป็นวิกฤตเลยนะอืม
นะครับเป็นวิกฤตคือ พี่น้องเกษตรกรก็ลำบากอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
น้ำก็ไม่มีทำการเกษตรก็ไม่ได้แล้วยังจะต้องมา
อืม
เผชิญหน้ากับปัญหา ปุ๋ยปลอมหรือ
อืม
ปัจจัยที่ไม่ได้มาตรฐานพวกนี้นะครับท่านก็เลยให้นโยบายให้สารวัตรเกษตรต้องเข้า ทำงานอย่างเข้มงวดนะครับก็คือ
อืม
ใน 11 จังหวัดเนี่ยเรามีร้านค้าอยู่จำนวนประมาณ 6,600 ล้านนะครับ
6,600ล้าน 11 จังหวัดนี้นะครับ
ครับในช่วง 3 เดือนเนี่ยสารวัตรจะต้องเข้าไปทุกร้านเลยนะครับ
อือฮึ
เข้าไปดู
สแกนกันทุกร้านเลยเอ็กซเรย์รายพื้นที่เลยเนาะ
ครับ ครับ สแกนทุกร้านนะครับเข้าไปดูสินค้าในร้านได้มาตรฐานไหมเข้าไปให้ความรู้ผู้ประกอบการ
อืม อืม ครับ
ว่า สินค้าที่เข้าร้านของคุณ ควรจะเป็นสินค้าที่ถูกต้องตามกฎหมายอย่านำของปลอมของที่ไม่ได้มาตรฐานมาเข้าร้านนะครับก็
อืม
ให้ดูที่ การขึ้นทะเบียนนะครับอย่างปุ๋ยที่ข้างกระสอบเนี่ยมันจะมีการขึ้นทะเบียนอยู่นะครับก็
อืม
พันธุ์พืช วัตถุอันตรายพวกยาแล้วก็ปุ๋ยพวกนี้เป็นสินค้าที่ต้องขึ้นทะเบียนนะครับต้องได้
อืม ครับ
ค่ะ
รับอนุญาตในการผลิตนะครับ
อืม
อืม
ก็ขอฝากพี่น้องให้ดู การขึ้นทะเบียนนะครับผู้ประกอบการก็เอาสินค้า
ครับ
ที่ถูกต้องตามกฎหมายมาจำหน่ายนะครับก็เพื่อให้พี่น้องเราได้
อืม
สินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ไปผลิตพืชก็จะคุ้มค่าการลงทุนเหมือน
ค่ะ
อืม
ทางที่ท่านผอ.
ในกรณีที่เราเจอสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานหรือว่าสินค้าปลอมอย่างเงี้ย
เรียนเมื่อกี้นะครับ ครับ ครับ
อืม
อำนาจหน้าที่ของสารวัตรการเกษตรเนี่ยเราทำอะไรได้บ้าง
ครับ เราถ้าเจอสินค้าที่ ไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะครับเราสามารถที่จะยึดอายัดสินค้าไว้ทั้งหมด
เป็นคล้ายๆของกลางเลยใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่เป็นของกลางแล้วก็ส่งดำเนินคดีนะครับ
อ๋อ
อืม
อืม
รวบรวมพยานหลักฐานแต่ครับ
อ๋ออ๋อท่านผอนิรันดร์คะในถ้าเราอย่างเงี้ยคือการทำงานเนี่ยเราทำของเราโดยหน่วยงานเดียวหรือว่าเราต้องทำร่วมกับตำรวจด้วยไหมคะ
ต้องทำร่วมกับตำรวจครับ
อืม
อืม
เราไม่มีสิทธิ์จับ
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
แต่เราไปอายัดเราไปตักเตือนอะไรพวกนี้ได้ก่อน
เป็นชี้ช่องอย่างนี้ได้
ชี้ช่องครับ
อ๋อ
อ๋อครับตำรวจก็จะไปจับอีกทีหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ใช่ครับ
ทีเนี้ยปัญหาคือถ้าสมมติเราจะไปซื้อปุ๋ยตามร้านเนี่ยไม่ใช่ปุ๋ยเร่วิธีการดูอะดูยังไงบ้างว่าจะได้ของดีมีคุณภาพมาตรฐานครับท่านผอนิรันดร์
อืม
คือแนะนำเป็นการแนะนำให้เลือกซื้อปุ๋ยนะครับ
อืม
อืม
เราต้อง เกษตรกรต้องดูว่ากระสอบนั่นนะมันมีรอยฉีกรอยขาดอะไรหรือเปล่า
เหมือนบรรจุภัณฑ์อย่างนี้นะอืมครับ
ใช่ครับ แล้วก็ไม่ควรซื้อปุ๋ยจากพ่อค้าเล่
ครับ
ควรซื้อปุ๋ยจากร้านค้าที่มีใบอนุญาตถูกต้องนะครับ
ค่ะ
แล้วก็น่าจะดีที่สุดก็คือเลือกซื้อปุ๋ยจากร้าน Q Shop
คิวช็อป คือ
Q Shop คือร้านที่มีคุณภาพของปัจจัยการผลิตตรงนี้ทั้งหมด
อ๋อ
เราตั้งให้เป็นร้าน Q Shop มันมีมาตรฐานในการตั้งร้าน Q Shop อยู่นะครับ
ครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดจะซื้อจากร้าน Q Shop เนี่ยจะได้คุณภาพที่สูงมาก แล้วก็ปลอดปุ๋ยปลอมยาปลอม
สังเกตดูป้ายคิวช็อปเลยจะปรากฏอยู่ในร้าน
ใช่ เราจะมีตั้งร้าน Q Shop อยู่
ครับ
อืมค่ะ
แล้วก็การซื้อปุ๋ยแต่ละครั้งเนี่ย ให้เกษตรกร ขอใบ กำกับภาษีทุกครั้ง
อืมยังไงครับ
ก็คือขอบิลเหมือนกับเราซื้อวัตถุทั่วไปอะไรพวกนี้ครับเหมือนกับ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ซื้อสินค้าทั่วไป แล้วก็แนะนำเกษตรกรพยายามเลือกใช้ปุ๋ยให้เหมาะสมกับดินและก็กับพืช
ที่เราปลูกอยู่
ใช่ครับ
อืม
คือถ้าเราใช้ปุ๋ยให้ตรงกับความต้องการของพืชเนี่ยเราก็จะได้ลดต้นทุนการผลิตไปในระดับหนึ่งเหมือนกัน
อืม
อืม
สมมติว่าปุ๋ยเนี่ยมันมี NPK ใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้พืชแต่ละตัวเนี่ยมันต้องการธาตุ3ตัวนี้ไม่เหมือนกัน อย่างผักเนี่ยเราต้องเน้นทางปุ๋ยไนโตรเจนให้สูงๆเพื่อต้องการความเขียวความ
อืม ต้องการใบเขานะอา
ใบความอวบน้ำอะไรพวกนี้ก็ใช้ตัว
ครับ
N สูง
อืม
แต่ถ้าพืชต้องการความแข็งแรงมากๆเนี่ยก็ต้องใช้ตัว P
อืม
แต่ถ้าต้องการให้ผลผลิตหวานกรอบอร่อยติดดกก็ต้องใช้ตัว
อืม
K
อืม
เพราะฉะนั้นพืชแต่ละตัวเนี่ยในพืชไร่พืชสวนหรือนาเนี่ยจะมีความต้องการปุ๋ยตรงนี้ที่แตกต่างกันออกไป ถ้าเกษตรกรรู้จักเรื่องการใช้ปุ๋ย3ตัวนี้เป็นการลดต้นทุนอย่างดีครับ
อืม
ต้องการที่จะให้ใช้ให้ตรงตามความต้องการของพืช
อืม อืม
และเรายังให้ปุ๋ย เรายังมีวิธีการแนะนำการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินด้วยครับ
อืม
ค่ะ
ตรง
อ๋อ
ค่ะ
นี้ทางเขต3ก็ออกไปแนะนำเกือบทุกจังหวัดครับในเขตที่เราดูแลตรงนี้
ครับ อืม
อ๋อค่ะ
เพื่อต้องการให้เกษตรกรใช้ปุ๋ยแบบลดต้นทุนเลย
ครับผม อืมก็แสดงว่าที่ผ่านมาทางเขตก็ทำงานกันเชิงรุกพอสมควรเป็นยังไงบ้างครับการปฏิบัติงานที่ผ่านมาท่านผอครับ
อาค่ะ
ก็แต่ละศูนย์จังหวัดเรามีสภ.จังหวัดอยู่ในเขตของสภ.3เนี่ยเป็นอีสานเหนือนะครับเราควบคุมดูแลทั้งหมด11จังหวัด
อ๋อครับ
ก็จะมีนักวิชาการเกษตรออกไปบรรยายออกไปให้ความรู้เกษตรกรในเรื่องพวกนี้ต่อเนื่องเรื่อยๆครับ
ต่อเนื่องเรื่อยๆอยู่แล้วนะอืมครับ
ออกไปทำแปลงทดสอบด้วยออกไปให้ความรู้ด้วยตรงนี้ก็
อืม
ค่ะ
จะได้รับความรู้ทั่วๆและแต่ถ้าสมมติว่ายังไม่ทราบว่าจะไปตรงไหน
อืม อืม
ก็ขอให้ติดต่อมาที่สบ3ที่เดียวก็ได้
อืมร้องขอมาได้
ร้องขอมาได้แล้วก็เราสามารถที่กระจายไปคุณอยู่จังหวัดไหนเราก็สามารถที่จะแจ้งไปได้หมดเลย
อืม อืม เราอาจจะมีกลุ่มเกษตรกรเขารวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มสหกรณ์การผลิตอันเนี้ยไปได้เลยเอา
อ๋อ
ไปได้เลยครับ
ความรู้ไปลงได้
อืมค่ะขออนุญาตไปทางท่านผอบุญช่วยนะคะเรื่องของโครงการร้านค้าคุณภาพหรือว่า
อืม
Q Shop ที่ผอนิรันดร์พูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ ครับ
การที่จะเข้าร่วมเป็นร้าน Q Shop เนี่ยก็จะต้องมีมาตรการหรือว่ามีคุณสมบัติยังไงบ้าง
ครับ คือคุณสมบัติอันหนึ่งก็คือจะต้องเป็นร้านที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับคือได้รับอนุญาตถ้าคุณขายปุ๋ยก็มีใบอนุญาตขายปุ๋ยถูกต้องนะครับแล้วก็
อืม ครับ
คุณสมบัติอื่นๆก็ทางเจ้าหน้าที่เราจะเข้าไปแนะนำคือโดยปกติร้านค้าก็ขายผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่เราก็มีคำแนะนำในเรื่องการจัดร้านการแสดงใบอนุญาต
อืม
ให้เห็นเด่นชัดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สินค้าที่เข้ามาเนี่ยเราก็จะมีการตรวจสอบ
อืม
อย่างเข้มข้นนะครับคือดูแลเป็นพิเศษคือเป็นร้านที่ได้รับการรับประกันจากพนักงานเจ้าหน้าที่แล้วว่าขายสินค้าที่มีคุณภาพเป็นที่พึ่งของเกษตรกรได้นะครับ
อืม อืม
ทางร้านค้าสามารถที่จะ ขอคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมและมีข้อมูลอะไรใหม่ๆเราก็จะดูแลร้าน คิวช็อปเป็นพิเศษนะครับเป็นร้านที่ยกระดับ
แล้วเราจะทราบได้ยังไง ว่าเนี่ยเป็นร้าน Q Shop
ครับ
ดูยังไงดี
ครับคือวันนี้เราได้ทำป้ายให้แล้วนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
หรือถ้าพี่น้องเกษตรกรเข้าไปแล้วก็สอบถามก็ได้นะครับถ้าบางทีป้ายอาจจะมองป้ายไม่เห็นก็ถามว่าเป็นร้านคิวช็อปไหม
อืม อืม
นะครับร้านนี้เป็นร้านคิวช็อปไหม
ครับ
นะครับซึ่งวันนี้ก็มีเยอะพอสมควรนะครับแล้ว
อืม
อืม
ก็เรา ทาง กรมก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนาคุณภาพของร้านค้านะครับก็
ค่ะ
เกษตรกรก็ได้ประโยชน์นะครับผู้ประกอบการก็ได้ประโยชน์นะครับ
อืม ก็มีแหล่งที่น่าเชื่อถือให้ซื้อกันในพื้นที่ด้วยนะครับ
ใช่ครับผมครับคือสิน
ครับเราควบคุมยังไงครับถ้าสมมติออกนอกลู่นอกทางเนี่ยครับมีใบยึดใบอนุญาตอย่างนี้ไหมครับ
ครับ โอ้ ครับเราก็ดำเนินคดีตามปกติเลยครับ
เหมือนร้านประกอบการทั่วไปอ๋อ
คือเราให้สิทธิพิเศษท่านเราโฆษณาให้ท่าน
อ๋อ
นะครับเหมือนวันนี้ก็เป็นการโฆษณาให้ร้านคิวช็อป
ครับ
แต่ถ้าท่าน เข้าโครงการแล้วท่านไม่เป็นคนดีไม่ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์เราก็
อืม
ยึด
อืม
ร้านคิวช็อปคืนนะครับแล้วก็ดำเนินคดีเหมือนปกติทั่วไปนะครับ
อืม
อืม
ค่ะค่ะค่ะก็
ครับ
มาถึงช่วงนี้อยากจะขออนุญาตรบกวนทางท่านผู้อำนวยการนิรันดร์นะคะให้ข้อแนะนำกับพี่น้องเกษตรกร
ครับ
เมื่อมีปัญหาด้านปัจจัยการผลิตการเกษตรนะคะจะขอความช่วยเหลือหรือว่าติดต่อได้อย่างไรค่ะ
ครับ
สำหรับเกษตรกรทั่วไปที่ยังไม่รู้ว่า จะชี้แจงหรือว่าจะแจ้งมาที่ไหน ก็โปรดแจ้งมาที่สผ.3 นะครับ ชื่อเต็มสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 3 ผมนายนิรันดร์สุขจันทร์ผอ.สำนักวิจัยนะครับ เบอร์ 0818727919 สามารถติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ
เบอร์ตรงจากถึงท่านผอเลยนะครับ
ได้เลยครับ
ขออีกครั้งครับท่านผู้อำนวยการครับ
081 ครับ 872 7919 ครับ สามารถติดต่อได้โดยตรงตลอดเวลาไม่เว้นวันหยุดราชการ
ครับ
ถ้าเกิดมีปุ๋ยเล่อะไรมาแจ้งผมได้ตลอด เราจะมีสารวัตรออกไปเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ทันทีเลย
ครับทันทีเลยทันทีเลยถ้าปุ๋ยเล่
เบอร์สุดท้ายที่ขึ้นให้ตอนนี้เลยนะครับรวมถึงเบอร์สำนักงานก็ขึ้นให้ด้วยตรงนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ติดต่อเข้าไปได้เป็นช่องทางที่จะดูแลในเรื่องของปัจจัยการผลิตด้วยนะครับช่วงท้ายอยากให้ท่านผอ.บุญช่วยฝากครับถึงท่านผู้ชมที่เป็นเกษตรกรใกล้ถึงฤดูการผลิตแล้วเตรียมตัวยังไงดีครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ
ครับก็สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นกลุ่มบุคคลที่ได้รับผลกระทบมากนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาของภัยแล้งหรือราคาพืชผลนะครับ ทาง สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่3นะครับหน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรเนี่ยก็ได้ทำหน้าที่ตรงนี้นะครับในทุกมาตรการนะครับทั้งการป้องกันปราบปรามนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ถ้ามีปัญหาก็ แจ้งมาได้นะครับหรือว่าถ้าทางร้านค้านะครับอยากจะขอความร่วมมือคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็ยินดีนะครับที่จะเป็น ทีมด้วยกันนะครับก็ถ้ามีปัญหาก็แจ้งมานะครับ
อืม
ท่านมีปัญหาเรื่องใช้ปุ๋ยใช้อะไรแล้วไม่ได้มาตรฐาน
ค่ะ
ครับ
มันมีอาการผิดปกติก็แจ้งมาได้เหมือนทาง
อืม
ท่านผอ.เรียนเมื่อกี้นะค
ครับผม
ค่ะ
รับหรือมีปัญหาอื่นข้อร้องเรียนที่เจอในพื้นที่ก็
ครับ อืม ได้หมดเลยทุกประเด็นเลยนะครับ
ได้หมดเลยครับแจ้งมานะครับ
ครับทราบข่าวว่าจะมีกิจกรรมด้วยใช่ไหมครับท่านผอ.นิรันดร์ครับ
คือผมขอประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ
ครับ
ที่เกี่ยวกับให้ความรู้กับเกษตรกร
ครับ
ในวันที่ 16 มีนานะครับ เราจะมีกิจกรรมตลาดผักปลอดภัยนะครับในชุมชนบ้านโคกสำราญอำเภอบ้านแฮดอยู่ที่บึงแก่งละวานะครับ
ค่ะ
อืม
ตรงนั้นเราได้มีกิจกรรมทำผักปลอดภัยโดยใช้สารชีวินทรีย์
ชีวินทรีย์
ใช้สารชีวินทรีย์มันมีทั้ง ไส้เดือนฝอยมีทั้ง แบคทีเรียเชื้อราที่ช่วยกำจัดศัตรูพืชตรงนี้
อืม
เพื่อต้องการที่จะผลิตผักปลอดภัยและก็จะเข้าสู่อินทรีย์ต่อไปนะครับ
ครับ
ตรงนี้เราจะเชิญท่านอธิบดีมาให้ความรู้กับเกษตรกรในวันนั้นด้วยแล้วก็ พาผู้สื่อข่าวมาทำข่าว
อืม
เพื่อต้องการที่จะสื่อให้ประชาชนทราบว่า ไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีเยอะๆก็ได้ในผักเราสามารถใช้ไส้เดือนฝอยตัวนี้
อืม
เพื่อให้ผักปลอดภัยต่อผู้บริโภค
ใช้ธรรมชาติเข้าไปดูแล
ใช้ธรรมชาติเข้าดูแล
ค่ะ
ครับ
นะครับเพื่อเข้าสู่ผักอินทรีย์ต่อไป
อืมครับ
วันที่ 16 มีนา 2559 นะครับ
งานเริ่มกี่โมงครับ
งานเริ่มตั้งแต่ 9 โมงนะครับเกษตรกรไปลงทะเบียนมีการบรรยายความรู้เรื่องการผลิตไส้เดือนฝอย
9 โมงเช้า ครับ อืม
บรรยายการผลิตผักปลอดภัยยังไงกับกลุ่มเกษตรกรที่ทำผักอยู่ใน
ครับ
บึงแก่งละวาตรงนั้นนะครับ
อืม
ค่ะ
และอีกงานหนึ่งคือวันที่ 17 เราจะจัดงานเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมันสำปะหลัง ซึ่งมีเทคโนโลยีของกรมเข้าไปเนี่ยเพื่อต้องการ อัพ
อืม
ให้หัวมันเพิ่มเป็น 5-10 กิโลต่อไร่ในอนาคต
ครับ
ค่ะ
นะครับตรงนี้มีเทคโนโลยีชั้นสูง
ครับ 17 จัดที่ไหนครับ
ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรกาฬสินธุ์ครับ
อ๋อที่
ค่ะ
งานเริ่ม 9โมงเหมือนกันก็ยินดีเรียนเชิญเกษตรกรทุกท่านที่สนใจ
กาฬสินธุ์นะครับ ครับ
พืช2ตัวนี้นะครับทั้งผักและ
อืม
มันสำปะหลังครับ
16 17 เดือนหน้าปักหมุดเลยห้ามไปไหนเด็ดขาดเกษตรกรที่สนใจทั้งในเรื่องของผักปลอดภัยแล้วก็เรื่องของมันสำปะหลังด้วยนะครับเช้านี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านรวมถึงพี่ๆสารวัตรเกษตรที่ให้เกียรติกับรายการของเราขอบพระคุณมากๆครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามสนทนาภาษาอาเซียนกันค่ะ